หลานน่ะร้อง ไม่ได้เป็นอะไรนะอุเว อุเว อะไรดึกดึกดื่นร้องเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้อง หรือจะมีตัวแน่ มันเป็นอะไรอืม ปู่ก็เลยกีอะนะเลยผูกข้อมือให้
อืม
เพื่อที่จะให้มันมันมันมีตัวอะไรมารบกวนก็ผูกข้อมือให้เอาเชือกผูกแล้วอ่านโดองโดอหรือเป่าอะไร ก็อย่างเงี้ยได้ไหมอาจารย์
หวังว่า
หวังว่า
ปู่
อืม
คงจะไม่ใช่มุสลิม
มุสลิมดิมุสลิมมุสลิมทั้งหมดเลยมุสลิมทั้งหมดเลยอืม
ฮะ คือเราได้แต่หวังนะ
อ่า
เพราะว่าไอ้พิธีกรรมความเชื่ออย่างเงี้ยมันเป็นของซีกของคนอื่นเขา
ครับ อื
ที่เขาจะมีผูกข้อไม้ข้อมือผูกสายสิญจน์ผูกอะไรต่ออะไรก็ว่าไปเพื่อป้องกันภูตผีปีศาจ
ม สิ อืม ครับผม
มันเป็นเรื่องความเชื่อในคนศาสนาอื่นเขาตอนนี้ถามว่าแล้วถ้าคนมุสลิมเอามาทำอย่างนี้อันตรายมากอาจารย์อามัด
ครับ ครับ
เราไปดูที่ตัวเด็กก่อน
อืม
เด็กเนี่ยที่คลอดออกมาเนี่ยที่เป็นทารกนะ
ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากุลลุเมาลูดินยูลาดูอะลัลฟิตเราะห์
อืม
เด็กทุกคนคำว่าเด็กทุกคนเนี่ยไม่ยกเว้นเลย ทั้งทารกที่เป็นมุสลิมจากพ่อแม่ที่เป็นมุสลิม
อืม อืม
ทั้งทารกที่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ที่เป็นกาเฟรก็ตามเพราะใช้คำว่ากุลลุเมาลูดินเด็กทุกคน บริสุทธิ์ทั้งหมด
ครับ
ฟะอับวาฮูแต่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละนะยูฮาวิดานิฮีวายูนัสซิรอนิฮีวายูมัจญิซานิฮีที่จะไปยัดเยียดความ เป็นยะฮูด ความเป็นนอซอรอหรือความเป็นมายูซีเป็นกลุ่มบูชาไฟ
ครับ
ที่มีอะกีดะห์เลอะเทอะก็อันเนื่องมาจากนั่นแหละผู้ใหญ่แหละทำไมล่ะเพราะเด็กเนี่ย เวลาอุเวอุเวอุเวออกมาเนี่ยกินเองก็ไม่ได้
อืม
จะคลานไปเอาเชือกมาผูกข้อมือตัวเองก็ไม่ได้
อืม
แล้วถามว่าแล้วใครทำให้ล่ะ พ่อแม่
ครับ
ปู่ย่าตายายคนรอบข้างเนี่ยยัดเยียดสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้กับเด็กตัวเล็กๆที่บริสุทธิ์เนี่ยแปลว่ายัดเยียดความสกปรกยัดเยียดอะกีดะห์ที่ไม่ถูกต้อง
คือ อืม
บางคนเนี่ยนะ ก็ถูกผูกมาตั้งแต่เล็ก
มันมันไม่ใช่ข้อมืออย่างเดียวนะอาจารย์บางคนก็ผูกเอวด้วยนะ
อ่า
เอาผูกเอวด้วยเขาผูกเอวด้วยผูกที่เอวด้วยเป็นปมเป็นปมอะไรต่ออะไรอืม
เขาเรียกอะไรวะสุรยีเชือกกันเนะ เออเขาจะมี
เชือกอะไรนะ
เชือกกันเนะ
กันเนะเออ
อืมเชือกกันเนะ
มีปมไหม มีด้วยเหรออืม
คือ คืออันนั้นเน่ะเป็นความเชื่อเอาละถ้าในอดีตเราไม่รู้เราไม่เข้าใจเนี่ยไม่เป็นไรื
อ ม
แต่ถ้าเรารู้เราเข้าใจเนี่ยนะไม่ได้โดยเป็นเด็ดขาดเลยไอการที่ไปผูกเนี่ย
อืม
ไปผูกไปมัดแล้วก็บริกรรมคาถาอาคมหรือจะอ่านอะไรลงไปไม่ว่าจะเป็นภาษาของภาษาบาลีหรือภาษาอาหรับอะไรก็ตามมันเป็นซีกที่อิสลามให้ออกห่าง
อื
ในซูเราะห์อัลฟะลักกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักมินชัรริมาคอลักในซูเราะห์นี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อให้นบีได้ประกาศได้สอนเพื่อที่จะให้มุสลิมเนี่ยขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้ออกห่างจากความชั่วทั้งหลายแหล่ไปดูสิมินชัรรินจากความชั่วเนี่ยกล่าวในตอนต้นอายะห์เนี่ยมินชัรรินอะไรมินชัรริมาคอลักจากความชั่ว
ครับ ครับ
สิ่งชั่วร้ายที่อัลลอฮ์ได้สร้างมามินชัรรินนัฟฟาซาติฟิลอุกัดจากความชั่วร้ายของบรรดาพ่อมดแม่หมอที่เสกเป่าลงในเงื่อนปม
อืม
มินชัรรินนัฟฟาซาติฟิลอุกัดวะมินชัรริฮาซิดินอิซาฮะซัดจากอะไรความชั่วร้ายของผู้ที่อิจฉาริษยาเมื่อเขาได้อิจฉาริษยาล้วนแล้วแต่เป็นความชั่วร้ายที่อิสลามสอนให้ขอความคุ้มครองปกป้องจากอัลลอฮ์ให้ออกห่างไม่ใช่ให้ไปเอามา อย่างนี้เราเนี่ยนอกจากไม่ออกห่างแล้วนะเรายังไปเอามาออกมาทำไมอ่ะก็เพราะคนที่ทำจะเป็นปู่เป็นย่าเป็นกีอะไรมีความเชื่ออย่างนั้นเนี่ยมีความเชื่อที่มันผิดผิดที่อิสลามสอนให้ออกห่างแล้วก็ไปยัดเยียดไอ้สิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่ะให้กับเด็กด้วย
อืม
ให้กับทารกด้วย
ครับ
แต่นี้แล้ววิธีการของอิสลามจะทำยังไงเมื่อเผชิญปัญหาอย่างเงี้ย
ครับ
เด็กตัวเล็กๆที่ร้องกระจองงองแงเนี่ยเพราะเด็กอะนะเราจะสังเกตได้ บางทีกินอิ่มไปก็ร้อง
อืม
ใช่ไหม
อืม
อ้าวถ้ากินอิ่มไปก็คนที่เป็นเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะจับพาดบ่า ลูบให้เรอให้ให้แหวะให้แหวะให้เรอออก
อืม
ใช่ไหมท้องมันจะได้หลวม
อืม
หรือบางทีหิวก็ร้อง
อืม
อิ่มก็ร้องคือเด็ก
ปวดท้องอะไรเงี้ยเออ
ยก ยกเว้นในกรณีเขาเรียกว่าร้องโลคิก
เอาใหม่ละ
ร้องสามเดือนน่ะ
เออมีเหรอ
มีไหมมีลูกกี่คนน่ะ
หกไม่เห็นมีเลยร้องมีร้องมีเหรอสามเดือน
มีไหม เด็กบางคนเนี่ยพอมักริบมาแล้วจะต้องโอ้โหเป็นนักร้องเลยลั่นเลยแหละจนกว่าจะเงียบเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ต้องอุ้มไปไหนแต่ไหนออกไป
แล้วแล้วจะมีเป็นอยู่อย่างเงี้ยสามเดือนเขาเรียกร้องร้องสามเดือนน่ะเออถ้าในกรณีอย่างเงี้ย
อืม
เด็กเนี่ยร้องจนติดเป็นนิสัยเป็นเป็นความเคยชินเพราะงั้นถ้าพี่น้องมีลูกเล็กๆกันนะ
อืม ครับ
อย่าปล่อย คืออย่าปล่อยให้เด็กร้องในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเพราะถ้าร้องในช่วงเวลาดังกล่าวแล้วมันจะร้องไปเรื่อย
อืมมันเคยชินมัน
ไปเรื่อยนะ
อืมอืม
แต่ถ้าเอ๊มันก็ไม่ได้มีเหตุอะไรเนี่ยแล้วอยู่ๆมันก็ร้อง
เออ
เออทำไง
อืม
นบีก็สอนให้ขอดุอาให้
ครับ
สอนให้ขอดุอาให้ยังไงล่ะ อูอีซุกะ บิกะลิมาติลลาฮิตตามมาติ มินกุลลิชัยฏอนินวะฮามะฮ์วะมินกุลลิไอนินลามะฮ์ผมพยายามอ่านช้าๆ
อืม
เพื่อพี่น้องจะได้จำเอาไปใช้ได้นะ
ครับ
นบีสอนให้อ่านดุอาเงี้ยอูอีซุกะ ปกติแล้วภาษาอาหรับเนี่ยคำว่าอาอูซูเห็นไหมกุลอาอูซุบิร็อบบินนัสกุลอาอูซุบิร็อบบินฟะลักอาอูซุนี่แปลว่าขอเองอ่ะ
อืม ฉันขอฉันขอความคุ้มครอง
ฉันฉัน ฉันขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์
อืมอืม
เนี่ยเราขอเองแต่เด็กตัวเล็กๆเนี่ยเอาอูซูไม่ได้ขอเองไม่ได้เพราะยังแบเบาะอยู่เพราะงั้นเราเราเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นโต๊ะเป็นกีเป็นอะไรก็นบีสอนให้ขออูอีซูกะ
อืม เออ อืม
แปลว่า ฉันขอความคุ้มครองปกป้องท่านด้วยอำนาจของตัวเองหรือเปล่าเปล่าบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติด้วยดำรัสของอัลลอฮ์ที่สมบูรณ์ที่สูงส่งยิ่งแปลว่าขอปกป้องคุ้มครองเด็กคนนี้ด้วยกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ด้วยอำนาจบารมีของตัวเองนะ
อืม
ให้พ้นจากอะไรล่ะมิงกุลลิชัยฏอนิน ให้พ้นจากชัยฏอนทั้งหลายแหล่นะ
อืม
นะ วะมิงกุลลิมิงกุลลิชัยฏอนินวะฮามะแล้วก็บรรดาพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงวะมิงกุลลิไอนินลามมะแล้วก็จากสายตาที่มองอย่างอิจฉาริษยานะตาอิจฉาริษยาเพราะงั้น
ลามไหม
เวลาที่เราเกิดปัญหาอย่างเงี้ยในชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมต้องขอพึ่งพิงต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่ไปทำเครื่องรางของขลังเอาไปผูกข้อไม้ข้อมือเด็กไปยัดเยียดความเป็นชิริกให้เด็กอย่างนั้นอย่าทำอ้าวที่ผ่านมาเขาก็ไม่รู้ศาสนาใช่ไหมเขาก็ทำกันอย่างนั้นแหละแทนที่จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ได้ปกป้องคุ้มครอง
อื ม อืม
เดี๋ยวพี่น้องจะว่าเสียงอะไรยุง
ยุงยุง ตบยุงตบยุง
อืม
เพราะผมไม่เคยถูกกับยุง อืมเอาว่าไปลืมเลยเนี่ยตบยุงทิ้งลืมเลย
อยู่ อยู่ อยู่อย่างดอนน่ะอยู่อย่างคลองสิบเอ็ดน่ะนั่น
ไหนไปเกาะไหนอ่ะ
โอ้โหยุงยุงยักษ์
มาผมก็เอาว่าไป
อยู่อยู่อย่างอยู่นู้นแล้วยัง
ยังพักสมองดีไว้นะยุงเออ
อยู่กลางนาแล้วยังไม่ไม่ไม่ชินกับยุงอีกเลย
ไม่ยุไม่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 
อืมเพราะงั้นเนี่ยเราขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ช่วยปกป้องคุ้มครองเด็กๆกันนะ
ครับ อื
เจอเด็กๆตัวเล็กๆคนโบราณโบราณเขาก็เขาก็อ่านนะอย่างเงี้ยนะ
ม อืมอืม
ที่เขารู้เขาเข้าใจนะเขาเรียกดุอาดุอาเป่าหัวเด็ก
อื
อืมดุอาเป่าหัวเด็ก
ม เนี่ยอีกรอบหนึ่งอูอีซุกะบิกะลิมาติลลาฮิตามาติ
ครับ
วะมินกุลลิชัยฏอนิวะฮามะ
ครับ
วะมินกุลลิไอนิลลามะนะครับนั่นเป็น
เอาอย่างนี้นะพี่น้องเวลาได้ดูอาอย่างนบีเนี่ยก็อยากได้ถ้าอยากได้แล้วก็ศูนย์
ดุอา
แปด เก้า หกเจ็ด
ศูนย์แปดห้า เก้าศูนย์สี่ สามห้าศูนย์สี่
เอางี้แล้วกันอาจารย์นมัด
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องโทรเข้ามาโอ้โหเนี่ยผมเนี่ย ตอนนี้ได้ยินกริ่งโทรศัพท์แล้วผวาเลยอาจารย์นิดเดียวอาจารย์นิดเดียวพอวางเนี่ยอาจารย์ขอเวลาแป๊บเดียวอาจารย์ขอเวลาแป๊บเดียว
ก็ดีดีขอเวลาแป๊บเดียวผมก็
คือเอาเอาเอาอย่างนี้เดี๋ยว
ปากดีนะนะปากดีนะไม่อยากจะรับเลย
คือคือทั้งวัน
บอกตรงเลยเอออืม
เอาอย่างนี้
อืมอืม
เดี๋ยวให้อาจารย์อามัดเขียนแล้วก็เอาทิ้งไว้ให้ทีเนี้ย
อืมอืม อืมอืม
นะ แล้วก็เวลาใครโทรมาก็โทรมาที่นี่แหละแล้วก็ให้อ่าเนี่ยเดี๋ยวทีมงานอ่านให้ฟังก็ได้
อืม
นะ
อะไรนะ
อ๋อขึ้นเบอร์ได้เลยคือคือไม่ต้องให้เบอร์ละ
จะไม่ให้เบอร์สิจะให้ขึ้นเบอร์อีก
เพราะว่าไม่ เพราะตอนนี้
เดี๋ยวก็มาปากดีแล้วก็ถามไม่ไม่ถามเนี่ยเขาไม่ได้ตอบถามแล้วได้ไอ้ไอ้โอ้โห
อื
จะให้ขึ้นเบอร์อืม
ม มีพี่น้องขอดูอาให้เยอะก็ดีเหมือนกัน
อืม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 
อ่า
บางคนโทรมา <coughs> ไม่รู้ไงฉันนี่ซูฟีตริกัตเนี่ยวิญญาณไมสุรีอยู่ในตัวฉันนะอยู่มาสิบปีแล้วอ่าไปกันนู่นไปกันโอ้โหตายแล้วโอ้หลุดโลกกันไปโอ้โหเวียน
อาจารย์อาจารย์นมัดเดี๋ยวอ่านอ่านดูอาบทเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ช้าๆอีกที่อย่างแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนคำถามได้ละอืม
อ้าวผมจะอ่าน ครับอุอีดุกะบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติ วะมินกุลลิชัยฏอนิวะฮามะวะมินกุลลิไอนิน
ลามะ
ลามะนะครับ
ครับ